จ้ะ จ้ะ กี้จ้ะ กี้จ้ะ เดี๋ยวก็สิหาย
อยากให้เอาเลยไปโลด เมื่อยนอนแล้ว
เดี๋ยวลุกมา ลุกมา ลุกมา
จะคว่ำดึกอยู่ผู้เดียว
นั่น ลุกได้แล้วบัดนี้ ป๊าดโถ เก่ง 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 เลย ลุกได้แล้ว ตะ ตะ แดง แดง ตะ แดง แดง ตะ ยิ้ม ตะ แดง แดง
ตะ อยากให้เขาหยอก
ตะ แดง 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 ตะ แดง แดง ตะ แดง แดง
มัวลมดี นอนอิ่มบ่ไห้
ตะ แดง แดง ตะ แดง แดง หลาย หลาย ก้อยเอ้ย ก้อยเอ้ย ใบกลอย ใบกลอย ทะแดงแดง ใบกลอย ทะแดงแดง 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 ทะแดงแดง
ก้อยก้อยบ่ ให้ทำเพิ่นก้อยก้อย
ก้อยจ๋า ใบกลอย ใบกลอยเอ้ย ใบกลอย ใบกลอยอยากให้หัวบัดนี้
ถืกใจ
อยากให้หัวบัด เอ้า โอ้ โอ้
โอ้ ยืนเองอีก โอ้ เก่งแท้วะ
โอ้ โอ้
เก่งแท้วะ
โอ้ ดาวแดดดาวลม โอ้ ยืนบ่แพ้ ยืนบ่แพ้ ขาอ่อนลง อ่อนลงไปเลย บ่ ดาวแดดดาวลมบ่ ยืนบ่แพ้บ่ บ่ โอ้
มีคน มัวหาคนหยอกอยู่นะ มัวแงนอยู่ ฮ้อนแฮง บ่มีบ่อนสิอยู่ เหงื่อไหลเป็ดๆ อยู่นั่ง
ย่างมา ย่างมา
เอาย่างบัดนี้
ย่างมา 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 เออ
ถูก โอ้ย เอ้า ย่างเองอีก โอ้ย โอ้ย บ่ว่าสิแล่นเลยลูก โอ้ย
ไปย่างไป ไปลูกไป
เบิ่ง เบิ่ง สิตกขา
ไป ไป
2 เดือนครึ่งแล้วเด้พี่น้อง
ไปย่าง
วันที่ 14 นี่ครบ 3 เดือนแล้วเนาะ
ย่างจ้ะ
เบิ่งนี่ เจ้เพิ่นแข็งคักหน่อยๆ นะ
ไปย่าง
ย่างมา เออ
พู้น
จ้ะ ย่าง ย่างลูกไป จ้ะ
มา มา
โอ้โห ขาก็เป็น โอ้ย จะเป็นเรือน้อยเด้
เฮ็ดกล่องๆ กล่องๆ อยู่น้อยๆ นี่ โอ้ย
โอ้
5 โลแล้วบ่จัก 6 โลแล้วบ่จัก
โอ้โห โอ้โห โอ้ สิย่างก่อน 6 เดือนบ่นี่ โอ้
โอ้ นี่จะทกขาก็เป็น
เอาเลย โล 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 เลย ไป
เอา ชั่วเด้ ชั่วคักเด้ ชกขาก็เป็น
สบายดีเด้อพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อพี่น้อง เปิดคลิปมาอยู่สวนพี่น้อง เข้ามาสวนกับอีแม่
สวัสดีพี่น้อง
พี่แม่ พี่ <laughs> เข้ามาสวนกับอีแม่พี่น้อง ป้าอลิสอยู่นำพ่อเพิ่น เพิ่นอารมณ์ดีมื้อนี้นะ นอนหลิ้นอยู่ สิมาเก็บอัน สิมาหลกหัวกระเทียมพี่น้อง อีแม่ปลูกมันก่อยแล้วเนาะ สิเก็บไว้
ปลาหน้าเป็นผู้เพื่อน่ะ
ป่าข้าวโพด แม่แมงยังมากินแม่กระดกกระเดียแท้ ใบก็บ่มี แมลงสัตว์ ศัตรูพืชพี่น้อง ช่วงนี้ มันเข้ามากินอัน เครื่องปลูกที่ปลูกใหม่ยามนี้นะ ปลูกยากแต่แมงไม้กัด ใส่เผา แก่แล้ว โอเค สัตว์แห่งสิหลายๆ หน่วย อีแม่ละปลูกไปตามคลองข้าวโพดแล้ว
เน่าวัดเลย
มันเน่าพี่น้อง
เป็นน้ำเขาแล้วเน่าเบิด
จะสิได้จักหน่วย
ตะกี้หลายเลย เน่าเบิดแล้วเนาะ
มันเน่าเหลือบ่หลาย อีแม่ละปลูกไปตามอันนี้ ไฮ่ข้าวโพดแล้วนี่นะ ยามนี้เบิ่งคือแบบบ่สบายตาเนาะพี่น้อง มันแดดนะเด้
มันยังอ่อนเนาะ
อ่อนบ่
มันแก่แล้วบ่ ยังอ่อนอยู่ เฮ้ย หมากนี่
มันหน่วยบ่ใหญ่แล้วคงบ่ได้อันนั้นมัน
ยังหล่อยังหล่ออยู่ มันบ่ได้เห็นมันป่าหก
อ่อมซี้นใส่หมากอื้อบ่มื้อแลง
บ่แซ่บบ่จักเนาะ
ใส่อ้วน มันเป็นหมากเครือนบ่ได้งาม หดแต่น้ำให้เนาะ บ่ได้คั่วเลย แต่ว่า
แม่นอยู่
มันก็ยังเป็นหมากเด้ ข้าวโพดอัน สบุนละพันให้งัวยามมื้อเช้า ตัดพันให้งัว ปลูกพอได้กิน ปลูกปลาไว้ เอาโลดแม่ พอดี
มันซ้ำกันแล้วกันขนาดเลย
ขายก็มันหน่วย 5 บาท 10 บาท เปอร์เซ็นต์ ยามนี้มันอื้อหลายพี่น้อง เพราะว่าคู่มื้อนี้ผู้ใดก็ปลูก ผู้ใดก็มีน้ำโซลาร์เซลล์อันนี้ เขาเจ้าก็ปลูก
เด้หมากมัน แต่อยากหัว
มันเน่า พอดีหน่วยเป็นตะแพงพี่น้อง ของบอกกี้นะ เราปลูกบักอันอื้อญี่ปุ่นนะ กินเบิ่งนะมันอยู่ได้พี่น้อง แซ่บอยู่เนาะ อันนี้เหนียวเด้ อีแม่เก็บพันธุ์มันไว้
เน่าบ่จักเลย
ตัวนั้นเน่าเลย
ร้อยเน่าเลยร้อย
เน่าแล้วบ่ เด่นนิดหน่อยหนึ่ง แมงกินพี่น้อง คันเฮาบ่เก็บจักเทื่อนะ เก็บโลดแม่ หน่อยซ้ำนี่ แดดมื้อนี้บ่มีฮอดบ่อนสิอยู่ มันลมอยู่ ลมเป็นบางบาด มันแดด มันฮ้อน เบิ่งแน่ มะเขือเครือนี่ก็สุกอยู่คู่มื้อ
เด้หมากนี่ยังอ่อน
มันยังอ่อนหมากยังบ่ ถ้าไปใส่แกงใส่นั่นเอา ยายเข้าสวนมาขุดกระเทียมพี่น้อง กระเทียมที่ปลูกไว้เนาะ มันก้อยแล้ว เบิ่งแน่ ปลูกแบบฝุ่นก็บ่ได้สุใส่ได้ บ่ได้ครัวปานใด แต่ว่าผักมันงามปีนี้ มันยังหัวใหญ่ มันกระเทียมโทนบ่ กระเทียมนั่นกีบน้อยนะพี่น้อง หอมได้แบบนี้ แต่ว่าหอมแดงนะก้นหมดแล้วเนาะ ยังแต่นี่ แม่ละปลูกสองนานบ่
สี่
ปลูกสี่นาน
อย่างละสี่
บ่ได้ซื้อดอก คันปลูกหลายนานนะ ครอบครัวใหญ่เด้พี่น้อง ปลูกหลายก็บ่ได้ซื้อหอมแดง แต่ว่าอันนี้นะเปลืองกระเทียมนี่ ส่วนหลายเฮาผัดเฮาทอดดู มันหอมเด้ สำหรับมักหมักกระเทียมอันนี้นะพี่น้อง ส่วนจังดึงบัดเดียวแม่ ก้นกระเทียมพี่น้อง กู้กระเทียมไว้ มันก็เป็นบางปีที่มันงาม บางปีมันก็บ่งามเลย บางปีเฮาบ่จะเป็นหัว หัวมันเปื่อย แต่ว่ากระเทียมคันเฮาบ่ลีใบบ่เป็นหัวบ่แม่ เบิ่งในซุมอันนี้ยังอันแบบว่า ให้เฮาได้เก็บไว้เฮ็ดแนวปีต่อไปได้นี่นะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหมากมัน นี่ ปีต่อไปเฮาเอาอันนี้มาเหน็บก็ได้นี่แม่เลียว
ได้ติ
ได้ อันนี้หมากมัน
เออ
มันก็กินได้ มันคล้ายคือดอกผักบัวเลยนี่ล่ะ เฮาเก็บอันนี้ไปเฮ็ดอันนะ แนวปีหน้าก็ได้ อันเด็ดในขอมันก็เป็นหมากคือกันแม่ เฮาสิซับๆ ไว้จังมาดึงเนาะ คันบ่เข้ามาสวนตอนนี้บ่มีเวลาได้เข้าพี่น้อง เพราะว่ามันแดด มันแดดแล้วลูกก็บ่อยู่ได้บัดนี้
ค่ำเลยนะ
มันค่ำแล้วลูกอยู่เลยแล่นเข้ามาสวน
ค่ำแล้วยังแดดอยู่เนาะ 4 โมงยังแดดเลย
เฮาสิลกๆ ไปเฮ็ดจุกอยู่พุ้นแหละ
แตงเป็นหมากคือ
จะปลูกแตงยังแม่นะ
ขี้หนูขี้ได้อย่างเงี้ย
แตงขี้หนู เด้หัวมันหลุดอยู่ใน
มันหลุดบ่
หลุดในนี่ เด้หัวมันพี่น้อง หัวมันก็งามอยู่ได้แหละเนาะ
มันหลุดบ่เห็นดอก
เด้นี่แม่
จอยสิฝนตกค่ำ
พี่ทำพี่
เออ หัวบักใหญ่
คันฝนตกค่ำน่ะ มันอยากเน่าก็ได้นี่นะ
อยากเน่าเลยนะ น้ำไหลใส่ตลอด
หอมแดงกับยามนี่นะขายถืกพี่น้องเอ้ย 3 โล 100 แม่ก้นบ่เบิดใช่ไหม เฮาบ่ได้ถือขากล้องมาเด้พี่น้อง หัวบ่อยากใหญ่ปานใด หัวใหญ่หัวน้อยปนกันไป
คนมาเพื่อแตะไว้น้ำหล่นลงมาได้ยังสิเน่า
อยากเน่า
จุ่มบ่แห้งเทื่อ
เฮาก็ลกๆ มันบัดนี้ หึ ปีนี้ผักงามเด้อ สะออนเด้เบิ่งนี่ เฮาไปผัดไปเฮ็ดอิหยังมันก็หอม หัวนี่หอมกว่ากระเทียมอัน กระเทียมเวียดหัวใหญ่เด้พี่น้อง
เนาะ หัวใหญ่ ตอนแม่ปลูกแม่เลือกแต่งิมแหล่ๆ ได้ปลูก
อันนี้นะ
งิมขาวแม่บ่เอา มักตัวแหล่มันสิหอม
เพราะมันบ่ได้คั่วยากอันนี้เนาะแม่เนาะ
บ่แล้ว
ปีหน้าจัง
ไปฝุ่นเทื่อเดียว ช่อง
สะลอยสิปลูกหลายๆ
ปลูกหลายๆ พอปลูกขึ้น
ลูกก็ใหญ่แน่ปีหน้า พอได้มีเวลาปลูกจักสี่นานเนาะแม่เนาะ
สี่นานก็เอาไปหลาย ปลูกเป็น
สี่นานแล้วก็ปลูกผักบั่วอีก จังบ่ได้ซื้อเด้ บัดยามน่ะ เฮาไปซื้อแพงเด้อเนี่ย โลละ 50-60 บาท แน่แม่ หัวมันหลุดแถวนี้ หัวกระเทียม กระเทียมน้อยพี่น้อง นี่ได้หลายเติบ มันก็ได้นานหนึ่งเลยนะ เจ็บท้องเลยพี่น้องเอ้ย แบบเจ็บท้องบิดแต่บ่แม่น แต่ว่าเป็นกระเพาะบ่จัก เจ็บมาละอย่างบ่อยากได้ คือไส้สิขาดนี่ สิลกกระเทียมแล้วอยู่บ่ มีแต่แนวเป็น
มายืนเบิ่งอยู่ มาซอยนะแม่
เงินบ่ได้ซอยได้ เงินมาควัดคุ้ม แม่ยังหัวกลัวหัวนี่แม่ นี่นี่
หาควัดคุ้มสิอยู่หรือบ่ดึงแล้ว
ดึงบ่ได้เด้ กกมันสิขาด เด้นี่
บ่ได้คั่วมันเกลือ ใส่ฝุ่นเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้วก็
ใส่ฝุ่นเทื่อเดียว
คือเห็นแต่เหงาคัก
ใส่ฝุ่นขี้หมูได้นี่ อีแม่เราเอาขี้หมูมาถอกใส่ หัวพอดีเป็นตาแพงเนาะพี่น้อง ตะปุตะปิ ป้าพี่น้องมาบาดนี้กะหล่ำอีแม่กำลังเป็นหัว ป้าแน่มาดูแม่
บ่งจอมันบ่ห่อเออห่ออยู่ไหน
อุ้ยตัวนี้งามแฮงเด้อ
ก็สั่นกระปูแล้วก็ต้นตะปูก็มี
หมดแต่น้ำขี้หมูได้นี่พี่น้อง
มันใส่ปูจักเถื่อ
ออร์แกนิกนะจ๊ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อ
สนามขี้หมูมันก็งาม
ถ้ามันแดดนี่มันหาด ทางในมันบ่แล้วเลย
มือไม่คุ้มไม่คิมกับนายนะหดไปก็ล่นไป
อันนี้มันญี่ปุ่นปีนี้ปลูกเฮ็ดแนวพี่น้อง เอาแนวมันไว้แม่ ได้อยู่ดอก งามแฮง แต่ว่าบ่งเขาแล้วมันบ่อยากเป็นหัว
หัวใหญ่เลย
ใช่
แต่งกำลังใส่กินหนู
แต่อีแม่ปลูกรอบสอง ถั่วบ่ได้ปลูก มันขี้ห่างกินไปจากงาม เจ้าสิมาก้นเบิ่งมันญี่ปุ่นปลูกสองคุม
พูดอะไรแหละ
โคตรน้ำมันบ่
ได้หล่นมาใช้อีกมันก็ซึมมาเลย
เจ้าว่าเป็นจ่าบ่ได้ว่าจะโอ้ยหมดคันแม่
เออมันก็จะเอา
แม่ง
เอาบ่ได้ก้นมันเลย
โอ้ ปลูกสองสามหัวพี่น้อง ปลูกอีแม่แล้วเฮ็ดคุ้มมัน หมดมันเข้าไปอยู่ มันชุ่ม มันมีแนวกิน โอ้ยพี่น้องเสียดายเด้
ตะกี้มันแตกเหอะมางะนี่กู คอยบ่ได้ก้นกิน
มีแต่หัวใหญ่
เอาแนวมัน
ๆเสียดายเด้ สิก้นมือใดก็บ่ได้ก้นก้นรถเอารถ อย่าซับมันเด้อ
จักกับแม่งจักเหรอ
อืม
เออมัน
ใช่
เลยเนาะ อ่ะใจมันสีเหลือง
อืมนี่ออกสม
แซ่บๆมันแบบนี้นะหวานหวาน
ๆ นี่หัวนอนบ่บ่ส่งผู้ลูกเพิ่นเอิ้นหาแล้ว
นี่ยามเวียกไปเวียกเลยเนาะ ใจลอยหัวมันนะ
กดมึงดู มีจักหัว คุณแม่มาเสียดายเลยแม่
เออ
มันคือเป็นหัวบ่หลายวะเฮาว่ามันบ่คือใส่คุ้มบ่จักแม่
โอ้ ก็คุ้มมาเลยกูคนจะคุ้มเลยนะ
มันบ่คือใส่โพนบ่จักเป็นคู่นะ แบบนั้นบ่อยากเป็น
มันชุ่มไปเลยมันกูปิ่นนะใช่ไหม เนี่ยมันชุ่มไปเลยนะมันหล่นขึ้นมาเลยเลย ก็บอกเป็น
มันม่วง บ่เนี่ย
มันแบบแหละไม่ปลูกก็ดีนะ
มันม่วง ตัวเฮาซื้ออันหัวยาวๆน่ะแม่นอยู่
เอาไปปลูกแบบนี้
เอา
นี่เหงานะเนี่ยเหงา มันแตกกิ่งกันนะ
แม่นบ่
เออ
นี่พี่น้อง กะสมบ่ได้คั่วปานใดเด้พี่น้อง มันยังหัวใหญ่เนาะ หอมเด้อนี่ เกิดกระเทียมอัน เทียมน้อย
มันเน่าบ่แล้ว มันเปื่อยบ่แล้ว
เฮ็ดเป็นจุกไว้
เลือกไว้ ที่ของเขาน่ะบ่ได้หลายได
โลหนึ่งแพงเด้กระเทียมน่ะ
มันแพงเลยกระเทียม
นี่คันอยากปลูกนะ มันมีอันเย็นนี่
ที่ก็ไอ้เฮาเลือกตัวหัวละเหล
เดี๋ยว
อ๋อ ที่เป็นหมาก
มันปลูกได้ มันเป็นหมาก มันก็สี่หาหมากมันเน่า นี่พี่น้อง มันเป็นหมากคือหมากเอง
มันงาม
หอม ใส่ผัดใส่อันนี้
เฮาเฮ็ดกิน เฮาใส่กระเทียมน้อยนี่หอม
งัวสิลอย
เทียมน้อย งัวสิสวบเลยจังหน่อย
กินเอาหมกโม่มาให้มันกินข้าว
งัวติป่อง
บักป่อง
เธออยากบ่กี่ป่องกะ บ่ บ่กินลูก บ่กิน บ่กิน
เฮ็ดเป็นจุกเป็นจุกไว้ อันแต่ว่าหอมแดงนะ มื้อนะเขาเจ้ามาซื้อนำคุณยาย คุณยายติด
สาม
สามสี่จุกยังบ่ฮอด 3 โลนะพี่น้อง แต่เสียดายเนาะ เพิ่นเสียดาย เพิ่นก็เลยบ่ขาย เพิ่นขายแต่โลกว่า <laughs> ไม่เท่า
ขายไปแล้ว
3 โล 100 เด้
เอายามปลูกก็มา
แต่ว่ากระเทียมน่ะ เจ้าขายโลละ 50 บาทบ่ บ้านเฮานะ ยายเข็นหยังมาอีกแล้ว
สอบหนึ่ง
เข็นหญ้ามาให้งัว
เอิ้นไปบุญ
คุณยายไปเสียหญ้าแถวสวนน่ะ
สอบหนึ่งไว้จุกให้
นี่ก็มาล้าง มาล้างให้งัว
ยกให้มัน
งัวกับพ่องัว
ไปป้าไว้สอบดำนี่ เอาตัวนั้นไปยายมันจะคู่กัน เออ ไปจกให้ จกให้ลูก ไปกินบักป่องมึงก็ไป
ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเด้เนี่ย 4-5 โมงเลย
แล้วมึงน่ะ ใส่บ่มีน้ำมัน
ใบมันมัดเกี่ยว
4-5 โมงแล้วยังแดดอยู่
ตายแล้วแดดนั่นอันนั้น
เบิ่งหาตอกกันเด้อ
ตอกก็มีอยู่น่ะ ไปเอามาจุ่มเอา จะจ้องจำสิ
นั่นน่ะมันตากแดดโพด แม่ไว้นะ มันตากแดดโพด เอาไปไว้ ไปแค่ไว้มอง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจังหน่อย โกดังเก็บอันหัวหอมคุณยาย มันอยู่อยู่บ่
บ่จุ่มนะ มันใช้เจาะ เจาะ มันจุ่มนะ มันก็แห้ง มันกรอบแต่ว่า
ส่ำนี้ก็กุ้มเกือบเบิดปีบ่จักเฮานะ เฮาบ่หลายคนเนาะแม่ สามคน บ่ค่อยเปลือง
ตัวน้อยๆ แม่มันยังเอาไว้กิน ห่อแกะอันนี้ หอม หอม สูงมากเลย เขาตำใส่หยังมันก็หอมได้ บ่ได้กินหอมเทียมใหญ่เลย ปลูกแค่นึงละดอง แซ่บเลยดองมันเนาะ
ดองกระเทียมนะ
ต้มน้ำเกลือใส่น้ำตาลมาใส่กระปุกมันเลย
เฮาเพิ่นบ่มักกินนะแม่ ลางคนเขาเจ้ากินกับตำบักหุ่งดองกระเทียม เจ้ามันแซ่บ มันสิหวานๆ หอมๆ พี่น้อง ลางคนเขาเจ้าก็ดองเป็นอันกระเทียมเขียวๆ กระเทียมหยกบ่
ใช้จะปกป้องไปทางใดอีกอะ ปกป้องไปเข้าคอกอีกบ่ อย่ามัน ป้ามันมีจอดอยู่ จะนั้นมันไปจกอีก คันบอกมาไว้สิ มาอีกว่าที่ จะนั้นก็ล่างออกมาแล้วน่ะ
หัวเป็นตะแพงพี่น้องซ้ำ
อีกไว้
ออก
เงินเห็นอยู่นอกเงิน
ออกพี่น้ำ
เงินเห็นอยู่นอก อยู่นอกเยอะ
เกิดจากจุกสอง
เลือกไปเลือกไป ตัวน้อยน้อยไว้ต่างหาก ตัวใหญ่
สองนานอันนี้
หมกใส่เนาะ มันก็แซ่บ หมกผักเลย
มันออกสีแหล่ๆ พี่น้อง กระเทียมอันนี้เนาะ ได้สามจุกแล้วพี่น้อง สิได้สี่จุกเนาะ ได้สี่จุก ได้ใส่นาละสองจุก โอ้ แม่มาดูแม่ ได้สามจุกแล้ว สี่จุกทั้งบ่ทันได้มัดเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อนคุณยายอันเก็บหอมไว้พี่น้อง
ข้อยเฮ็ดไว้โตต่างหาก ข้อยก็หัวมันใหญ่ ข้อยก็มัดต่างหาก
คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ เนาะ เถียงบ่าวเลิน คนเต็มอึ้นๆ ตะกี้ เก็บไว้เป็นความทรงจำ นี่เด้หอม กระเทียม ตากแดดไว้ พู้น ได้หลาย หลายแฮงพี่น้องพู้น ป๊าดโธ่ หอมบั่ว บัดเมือจึงสิเอาเมือไว้กินแน่ คุณยายลาวก่นเบิด อันนี้หอมบั่ว หอมบั่วน้อยนะพี่น้อง มันสิหอมได้หอมบั่วนี่ เวลาเฮาใส่ก้อยใส่ลาบเนาะ หอมพี่น้อง เฮ็ดแจ่วก็แซ่บ 3 โล 100 เขาเจ้าขาย แต่ว่าอันนี้บ่ได้ขายพี่น้อง เอาไว้กิน เสียดายเนาะ 3 โลบักหลายๆ เลย มันบ่ได้หนักเลยนี่ บางปีก็คั่วบ่ได้เด้นี่ ปีมันงาม มันหนาวหลายเด้ พืชผัก นิ่มพอดี พอดีเฮ็ดกิน คันเฮาซื้ออันเป็นหัวใหญ่ๆ นำเขาเจ้าน่ะ ได้ปาดพี่น้อง มันหัวใหญ่ บางทีเฮาตำนะ สาวหลอยบ่มักใส่กระเทียมหลาย เวลาตำมันคายเครื่องไว คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี